สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมอยากจะมาอัปเดตตัว Bitcoin นะครับแล้วก็พูดถึงตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะ Bitcoin เองก็เรียกว่าพุ่งไม่หยุดเลยนะช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมอาจจะพูดถึงตัว Bitcoin เยอะหน่อยนะเพราะว่า ยังไงตัว Bitcoin เนี่ยก็ dominate ตลาดคริปโตเยอะที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า Bitcoin ขึ้นเนี่ยก็จะดึงตัว Altcoin ตัวอื่นๆขึ้นไปด้วยนะครับดูค่า Fear and Greed Index วันนี้เนี่ยก็อยู่ในเลเวล Greed นะก็เรียกว่าดีขึ้นมาเยอะเลยนะถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วหรือว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับค่าตัวภาพรวมของ ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยตัว Market Cap ก็อยู่เหนือ สอง ล้านล้านเหรียญนะครับตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเป็นเลเวลที่สำคัญมากนะเพราะว่า เรามี ตอนนี้ตัว Bitcoin เนี่ยราคาทะลุเส้น ยี่สิบเอ็ด weekly moving average ขึ้นมาแล้วนะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่าจ่ออยู่นะจ่อเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะที่เลเวลประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะ สี่หมื่นแปดพัน นะครับก็ ดูจาก indicator ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ประกอบใน time frame weekly เนี่ยก็เป็นไปได้นะว่าตัว Bitcoin เนี่ยกำลังจะอยู่ในขาขึ้นจริงๆแล้วนะแล้วก็ มีความเป็นไปได้สูงนะที่จะเจาะทะลุเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อย เอ่อ ดี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ราคา สี่หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าเราดูเทียบกับตัว indicator เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เส้นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยกำลังจะตัดขึ้นเส้นสีแดงตรงนี้แล้วนะครับซึ่งทุกครั้งที่ตัดขึ้นนั้นเนี่ยเราเห็นว่าตรงนี้นะตัดขึ้นราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยตัดขึ้นราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับตอนนี้สำหรับตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเราจะดูข่าวต่างๆนะอย่างตัวรัสเซียเองเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างจะจริงจังกับตัว Bitcoin มากขึ้นนะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า โดน sanction นะช่วงนี้นะครับแล้วก็กำลังจะพิจารณานะที่จะสามารถที่จะใช้ Bitcoin เนี่ยซื้อขายเชื้อเพลิงจากทางรัสเซียได้ด้วยนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางรัสเซียเองก็เรียกว่าจะทำให้ mining นะ miner ที่อยู่ในประเทศของเขาเนี่ยถูกกฎหมายด้วยนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวนะว่าจะทำตัว Bitcoin เนี่ยให้เป็นตัว currency ด้วยนะครับควบคู่กับเงินรูเบิลไปด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Grayscale เองนะ Grayscale เองที่ยื่นขอ อนุมัตินะ convert ตัวกองทุน Bitcoin นะครับกลายให้ไปให้ไปเป็นตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยกับทางกลตของของอเมริกาเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะแต่ก็โดน reject มาตลอดนะครั้งนี้เนี่ย Grayscale เรียกว่าไม่ยอมอีกต่อไปนะอาจจะมีการฟ้องร้องได้นะถ้าเกิดทางกลตเนี่ยไม่ approve ไม่อนุมัตินะ ตัว กองทุน อี ที เอฟ ให้กับตัว Grayscale นะครับเข้าใจว่าจะมีการ จะมีการยื่นอีกทีประมาณกลางปีนี้นะที่จะขออนุมัติ convert ตัวจากกองทุน Grayscale Bitcoin เนี่ยกลายเป็น Bitcoin อี ที เอฟ นะก็ จริงๆแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกลตของสหรัฐอเมริกาถึงยังไม่อนุมัตินะทั้งๆที่หลายประเทศเนี่ยอย่างแคนาดาเองเนี่ยหรือว่าบราซิลเองเนี่ยก็อนุมัติตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ไปแล้วนะที่อเมริกาเองมี Bitcoin Future อี ที เอฟ นะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังไม่อนุมัติตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะซึ่งครั้งนี้ Grayscale ก็เรียกว่าจะไม่ยอมแล้วนะก็จะอาจจะฟ้องร้องทางกลตของสหรัฐอเมริกาได้นะถ้าเกิดยังไม่อนุมัติครั้งนี้นะครับครั้งนี้ยังไม่อนุมัตินะครับ เอ่อถ้าเราดูแล้วก็ตัว Bitcoin นะถ้าเราจะดูจาก Twitter ของ TechDev เนี่ยเอ่อตัว Indicator Vortex นะซึ่งอยู่ใน Time Frame สาม week นะครับเราจะสังเกตว่าทุกครั้งนะที่ เส้นตัวสีน้ำเงินเนี่ยตัดขึ้นเส้นสีแดงนะก็จะเป็นขาขึ้นเสมอนะ เรียกว่าเป็น indicator ที่มีความถูกต้องแม่นยำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะถ้าเราจะดูในอดีตที่ผ่านมานะเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นตรงนี้นะก็เรียกว่าเป็นขาขึ้นนะของตัว Bitcoin นะครั้งนี้เหมือนกันนะเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นนะก็ Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครั้งนี้ตัดขึ้น Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครั้งนี้ตัดขึ้นก็วิ่งขึ้นไปนะปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่กำลังตัดขึ้นพอดีนะก็เรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม เอ ซี ดี อย่างที่ผมโชว์เมื่อกี้ใน Time Frame Weekly เนี่ย ก็ประกอบกันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่ Bitcoin กำลังจะวิ่งขึ้นไปอยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากตัว Bitcoin แล้วเนี่ยตัว Luna เองเนี่ยวันนี้ก็ ขึ้นไม่แพ้กันนะจริงๆ Bit ตัวถ้าเรามาดูจากตัว Twitter ของ Luna Foundation เนี่ยจะสังเกตว่า อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยนะที่ทำให้ตัว Bitcoin วิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้นะซึ่งล่าสุดเนี่ยใน Twitter เนี่ยก็คือโชว์นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยทาง Luna เนี่ยซื้อตัว Bitcoin ไปแล้วเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญนะมีถือ Bitcoin อยู่ทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ Bitcoin นะแล้วก็นอกจากนั้นที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือซื้อที่ Binance ด้วยนะซื้อที่ Spot Market นะดังนั้นเนี่ย นี่อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุนะที่ปั๊มราคา Bitcoin ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะเพราะว่าทางดูคอนซึ่งเป็น founder ของทาง Luna ของทาง Terra เนี่ยก็ประกาศออกมาชัดเจนนะว่าระยะระยะสั้นเนี่ยเขาจะซื้อประมาณ สามพัน ล้านเหรียญตอนนี้ซื้อไปแล้ว หนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญนะครับแล้วก็ระยะยาวจะซื้ออีกประมาณ หนึ่งหมื่นล้านเหรียญนะนั่นก็ทำให้ราคา Bitcoin วิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้นะแล้วแล้วก็ Bitcoin Maximus ได้หลายคนเนี่ยจากที่เคยเกลียดตัว Altcoin นะเรียกพูดง่ายก็คือว่า อะไรที่ไม่ใช่ Bitcoin เนี่ยไม่ชอบทั้งหมดนะสำหรับ Bitcoin Maximus นะแต่ว่าทุกวันนี้ก็หันเรียกว่าหันเริ่มจะหันมาสนับสนุนโปรเจกต์นะตัว Terra ด้วยแล้วนะทางดูคอนเองเนี่ย ก็ออกมาทวิตนะท้าทายนะว่าลอง short อีกทีหนึ่งนะลองใครใครอยากจะ short Bitcoin เนี่ยก็ลองดูนะครับถ้าเราจะดูข้อมูลนะ ว่า short ฝั่ง short เนี่ยถูก liquidate ไปเท่าไหร่แล้วนะในชอบในรอบวันที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่ทางดูคอนมีการซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นลองดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับจะสังเกตว่าแท่งสีแดงเนี่ยยาวกว่าแท่งสีเขียวนะอย่างเช่น เมื่อช่วงประมาณเมื่อวานนะที่ผ่านมาช่วงประมาณตีสามเนี่ยฝั่ง short เนี่ยถูก liquidate นะหรือว่าถูกล้างพอร์ตเนี่ยไปมูลค่าประมาณสองร้อยสามล้านเหรียญเลยทีเดียวนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ แดงแดงมาตลอดเลยนะก็ เรียกว่าดูคอนเองก็จ้องอยู่นะว่าถ้าใคร short Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่เขาจะเข้าซื้อก็ได้นะแล้วก็ฝั่ง short เนี่ยอาจจะโดน liquidate ด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นผลดีนะกับตัวราคาตัว Bitcoin แล้วเนี่ยราคา Luna เนี่ยก็เรียกว่าทำกลับมาทำ all time high ด้วยเหมือนกันนะลองดูตัว ราคาของตัว Luna นะ ลองดูใน time frame ที่เป็น time frame daily นะ ปัจจุบันเนี่ยราคา Luna อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามเหรียญหนึ่งร้อยสามเหรียญนะก็เรียกว่าแตะช่วงนี้เนี่ยอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะพยายามที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้วันนี้ผมเข้าใจว่าขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญนะแต่ก็ย่อต่ำลงมานะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาดูตัว indicator เอ็ม เอ ซี ดี ประกอบเนี่ยใน time frame ที่เป็น daily เนี่ย เรียกว่าเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ก็กำลังจะตัดขึ้นไปนะทุกครั้งที่ตัดขึ้นไปนั่นเป็นสัญญาณนะ ที่แสดงให้เห็นว่า Luna ก็กำลังจะวิ่งขึ้นอย่างตอนนี้อย่างช่วงนี้นะ ตัดขึ้นไปนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะ ช่วงนี้เองตัดขึ้นไปก็วิ่งขึ้นไปนะดังนั้นเนี่ย Luna ยังไม่หยุดเท่านี้นะก็ยัง มีโอกาสที่จะ ทำ all time high ใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับตัว Luna นะเพราะว่าผมคิดว่า Bitcoin Maximalist ได้หลายคนนะอาจจะชอบตัว Luna นะแล้วก็อาจจะมีเงินทุนบางส่วนเนี่ยเงินลงทุนบางส่วนเนี่ยไหลเข้ามาที่ตัวโปรเจกต์ Terra ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็เรามี Terra เนี่ยมีตัว Uncle Protocol นะซึ่งเป็น ตัว DeFi อีกตัวหนึ่งนะที่มี Total Value Lock ในนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่าถ้าเอา Stablecoin ไปไป stake ในนั้นเนี่ยไปฝากไว้ในนั้นเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนดีเลยนะประมาณ สิบเก้า ถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ตัว Luna ราคาพุ่งสูงขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองเลยนะตัวตัวก็คือตัว Ethereum นะตัว Ethereum เองเนี่ยถึงแม้จะมี Market Cap อยู่สูงนะแต่ว่าก็ยังเป็น coin ตัว Smart Altcoin ตัว ต้นๆนะที่ตัวไม่ใช่ตัวต้นๆก็คือ เป็นตัวที่มี altcoin ที่มี Market Cap สูงที่สุดนะแล้วก็เป็นตัว altcoin ที่ดึงเงินทุนนะเข้ามาสู่ตลาดคริปโตอีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันนะทาง นักลงทุนเองเนี่ยก็เรียกว่า ซื้อตัว Ethereum นะแล้วก็มีการถอนตัว Ethereum ออกจาก Exchange เนี่ยไปมูลค่าประมาณ สี่จุดหนึ่ง พันล้านเหรียญนะ สี่จุดหนึ่ง พันพันล้านเหรียญนะหรือว่าคิดเป็นจำนวน Ethereum ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น Ethereum นะในรอบ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะดังนั้น Ethereum ก็ยังเติบโตไปได้อีกเยอะเลยนะ Ethereum เองปัจจุบันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะเคยทำ all time high ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะช่วงนี้ทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นั้นก็เรียกว่าปั๊มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นสองตัวที่ดึงเงินนะเข้ามาในตลาดคริปโตแล้วก็เป็นสองตัวนะที่มี ตัว dominate ตลาดเยอะที่สุดนะสองตัวรวมกันเนี่ย dominate ตลาดคริปโตเกินครึ่งนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว Ethereum แล้วก็ตัว Bitcoin นะ อีกตัวหนึ่งนะที่จะอัปเดตวันนี้คือตัว Cardano นะตัว Cardano เองเนี่ยข้อมูล on chain ก็แสดงให้เห็นนะว่าตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ transaction นะของตัว Cardano เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบ เท่าเลยนะดังนั้นเนี่ยนี่แสดงให้เราเห็นนะว่าการที่มี transaction เพิ่มขึ้นนั่นนั่นหมายถึงมี demand เพิ่มขึ้นมี ความต้องการใช้ตัว ADA เพิ่มขึ้นนะฮะในช่วงที่ปีนี้เป็นต้นมาในช่วงที่มีตัว D application ต่างๆเริ่มที่จะ launch ตัว mainnet บนเครือข่ายของตัว Ethereum เพิ่มมากขึ้นนะก็เป็น สัญญาณนะที่แสดงให้เห็นว่า demand ของตัว ADA อ่าเมื่อกี้ผมพูดผิดนะตัว ADA นะไม่ใช่ตัว Ethereum นั่นก็เป็นสัญญาณนะที่แสดงให้เห็นนะว่า demand ของตัว ADA นั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ทาง ชาวเองเนี่ยก็ออกมาทวิตนะครับแสดงความยินดีนะกับทาง ทีมงาน ดี ซี Spark นะที่ทำเรื่องของโปรเจกต์ตัว Micromeda นะซึ่งก็เป็น bridge นะที่จะเชื่อมระหว่าง coin ที่เป็น non อี วี เอ็ม นะอย่างเช่นตัว Cardano หรือตัว Solana ตัว Algorand เนี่ยไปสู่ตัว อี วี เอ็ม นะก็คือเครือข่ายของตัว Ethereum นะครับ ซึ่ง นี่ก็เป็นหน้าตานะให้ดูหน้าตาของตัว Milky Swap นะครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ของตัว Micromeda นะซึ่งที่จะเป็นสะพานเชื่อมนะสะพานเชื่อมระหว่างตัว ADA นะไปสู่ ตัว เอ ดี ตัวเครือข่ายของตัว Ethereum นะ Mil ADA เนี่ยผมเข้าใจว่าอันนี้จะ represent นะก็คือเป็นตัวแทนของตัว ADA ที่เป็น native token นะของตัว Cardano นะแล้วก็สามารถที่ที่จะ swap เป็น Wrap ADA ได้นะซึ่งก็เป็น ADA ที่อยู่บนเครือข่ายของตัว Ethereum นะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้ demand หรือว่าการความต้องการใช้งานของตัว ADA เพิ่มมากขึ้นนะจะเพิ่ม total value lock นะ ให้กับตัว ADA เพิ่มมากขึ้นด้วยนะปัจจุบันนี้เรามี total value lock นะสำหรับตัว ADA อยู่ประมาณ มูลค่าประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญนะ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญนะดังนั้นเนี่ยการที่ ADA เนี่ยสามารถที่จะถูกเอาไปใช้ บนเครือข่ายของตัว บนเครือข่ายของตัว Ethereum ได้ด้วยเนี่ยนั่นก็จะทำให้ demand ของตัว ADA เพิ่มมากขึ้น total value ของตัว ADA เพิ่มมากขึ้น utility ของตัว ADA เพิ่มมากขึ้นนะจะสามารถที่จะทำให้ดันราคาของตัว ADA เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเราจะมาดูราคาของตัว ADA ตอนนี้ นะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เหรียญนะต่อ ADA นะก็ แตะที่เส้นแตะที่เส้นเอ่อยี่สิบเอ็ด weekly moving average ตรงนี้เลยนะ ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะ หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดสอง ประมาณ หนึ่งจุดสาม นะ หนึ่งจุดสาม ก็ถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้เลเวลต่อไปก็คงเป็นอยู่ที่ประมาณเส้น ดี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เหรียญนะแต่ว่าถ้าเราจะมาดูใน weekly weekly time frame เนี่ยเทียบกับตัว แมค ดี เนี่ยจะสังเกตว่า เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะกำลังจะตัดขึ้นนะกำลังจะตัดขึ้นเส้นสีแดงตรงนี้แล้วนั่นก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าขาขึ้นกำลังจะมาแล้วนะเพราะว่าทุกครั้งที่ตัดขึ้นนะก็ขึ้นไปตรงนี้นะทุกครั้งที่ตัดขึ้นก็ขึ้นไปตรงนี้นะแล้วก็เราจะมีอีเวนต์สำคัญก็คือ Vasil Hard Fork นะในช่วงกลางเดือนมิถุนาประมาณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นอีก indicator หนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่าตัว ADA นั้นก็กำลังจะ วิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันพุธเนี่ยผมอาจจะมีไลฟ์นะกับทาง ทีมงานคริปโตนะครับก็เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีนะครับก็เดี๋ยว มาร่วมพูดคุยกันนะในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ไงจะมีไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin คุณบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ